สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเป็นเมาคลี
เอาเข้าไปเข้าไปตรงนู้นเข้าไปตรงนู้นไม่ต้องกลัวค่ะ ชิว
Hello Chili. Please subscribe. Thank you.
สวัสดีค่ะเมาคลี วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาล่าสัตว์ค่ะ
อุ้ยไม่ใช่เราไม่ได้มาล่าสัตว์นะคะ แต่เรามาทำอะไรคะ
เรามาดูสัตว์นั่นเอง
ใช่แล้วที่ไหนคะ
ที่มองช้างคาเฟ่
โอเคไปกันเลยค่ะ
ก่อนจะเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
โอเคไป ลูกเสือพร้อมหรือยังคะลูกเสือ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเพราะว่าอะไรคะ
กลัว
อุ้ยเจอแล้วเราเจอตัวอะไรคะเนี่ยช้างสองตัวเลยตัวใหญ่ๆด้วย นี่เขารออาหารเราอยู่นะคะ นี่
มามีไปป้อน
ตอนนี้เรามีอาหารอะไรคะ
มามีไปป้อน
เราให้ช้างเดินนะคะนี่อุ้ยเราไปขวางทางช้างนะคะช้างอยู่ตรงนู้นนะคะช้างเขาไปทำอะไรตรงนั้นคะ
เขาไป ลงน้ำ
ฮะ
เขาไป อาบน้ำหรือ
เขาไปลงน้ำหรืออาบน้ำอะไรก็ไม่รู้นะเขาลงน้ำไปเนี่ยเขาจะพาคนเดินไปตรงนู้นเนี่ย
มามีรู้สึกฝนตก
ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะมิชิวเห็นเขานั่งช้างแล้วจะนั่งบ้างไหมคะ
ถ้าช้างลงน้ำแล้วน้ำมันกระเด็นใส่หน้าหนูขึ้นมาหนูไม่รู้ว่าในน้ำนั้นมีอะไรบ้าง
ลงได้นะ
ลงได้
นั่งช้างนะ
แล้วหนูก็จะต้องปิดหน้า
นั่งช้างก็ได้นะ นี่ ตอนที่เรานั่งรอนะคะเขาก็จะมีอะไรตรงนี้อะไร มีนวดเท้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ข้างในกันใช่ไหมคะว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะอุ้ยตัวอะไรอะ นี่เดี๋ยวเราเดินมาดูนะคะ มีเป็ดนะคะมี ห่านกับเป็ดนะคะ ตอนนี้คือยังเข้าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเปียกนะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพาเมาคลีนะขึ้นไปข้างบนนะคะขึ้นไปบนโน้น
เสียวอ่ะมันไม่มีบันไดอ่ะ
นี่ มันเป็นอะไรคะรังนกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนใช่ไหมไม่ใช่เหรออู้นี่คืออะไรเนี่ย รังนกนะคะ
มันเปียก
เปียกเหรอ อ้าว <laughs> อุตส่าห์ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะนี่ปกติแล้วถ้าฝนไม่ตกนะคะจะมีช้างมาให้อาหารตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถป้อนอาหารช้างตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะ ใครรู้ไหม
ชะนี
ชะนีไหน นี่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 ไปแล้ว เฮ้ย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  นู่นนู่นนู่น
ปีนเก่งมาก
โอ้เป็นต้นไม้เก่งมาก โอ้มาแล้วมาแล้วสองตัวเลยอู้ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปอยู่ด้วยกันแล้วนู่นไปแล้วอุ้ยเร็วมาก
แม่คะน้ำมันลังอะไรคะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย นี่มันนกตัวน้อยนะคะตอนนี้น้องชิวนะคะอยู่ในรังนกนะคะดูดูดูทุกคนดู โอ้โหนี่มันคือนกน้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกับนกน้อยก่อน ลงไม่ได้ค่ะลงกลับทางเดิมค่ะนก นี่น้องชิวอยู่ในรังนกนะคะตอนนี้เราเจอช้างนะคะแบบใกล้ชิดไปเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปให้ช้างนะคะมา ทางนี้ค่ะ ชิวชิวนี่คืออาหารเราไปป้อนอาหารช้างกันดีกว่ามาเลยค่ะ เอาเข้าไปเข้าไปตรงนู้นเข้าไปตรงนู้นไม่ต้องกลัวค่ะ ชิวชิวอย่าพึ่งสิ
มามิ
เหยียบเข้าไปหน่อยเหยียบเข้าไปหน่อยเอออย่างนี้ลูก
หนูกลัว ก็หนูถืออาหารอยู่
นะตรงนี้อยู่ตรงนี้เออโอเค อ้าวให้อาหารช้าง ว้าวว้าว เฮ้ย นี่ได้กินอาหารช้าง โอ้กินเรื่อยๆเลยกินจุมากนี่
โอ้มาตลอดเลย
โอ้ยมาตลอดเลยมาตลอดเลย อุ้ยช้างกินเก่งนะเนี่ย กินเก่งมาก อุ้ย ดูดิโอ้
ก็หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอนี่เหลืออีกลูกนึงอ้าวไม่ใช่อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มันหมดแล้วค่ะ หมดแล้วอ่ะโอ้ยไปโอ้ยมีความสุขไหม ได้ให้อาหารช้างอ่ะอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเธอทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่มันรังนกนะ เห็นไหม รังนกที่มองช้างคาเฟ่นะคะมีแบบนี้ด้วย
เปียกมาก
โอ
ถ้าเกิดไอเนี้ยไม่เปียกก็คือแบบจะแบบดีมาก
้ อันนี้คือตรงอะไรคะ
ที่เป็นแบบถ่ายในป่า
อันนี้คือแบบที่ถ่ายรูปในป่าใช่ไหมแต่มันเละใช่ไหมตอนนี้นะเราไม่สามารถที่จะลงไปถ่ายได้นะป่า เราไปตรงอื่นดีกว่าอุ้ยตรงนี้เป็นบ้านต้นไม้นะคะ ชิวๆเขามีโชว์ด้วยอ่ะ ชิวเขามีอะไร
งู
งูตัวใหญ่วะ โอ้ งูเผือกตัวใหญ่ด้วยอะ ไปดีกว่า กลัวงู
หนูอยากไปขี่ช้างจับตั๊กแตน
ปัดโท ชิวๆจะไปขี่ช้างจับกระตักกระแตนะคะ นี่ชิวมาอีกแล้วหนึ่งตัว เมาคลีไม่ได้นั่งช้างนะคะ วันนี้เมาคลีได้ทำอะไรบ้างคะ
ดูช้าง
ดูช้างอย่างเดียวนะคะ เพราะที่นี่คือเขาเรียกว่าอะไร มองช้างคาเฟ่นะคะ
มองมองมอง
มองได้อย่างเดียว
มองช้างคาเฟ่
ใช่
มองช้างมองอย่างเดียวแล้วก็
เสียดายถ้าฝนไม่ตกจะให้นั่งแล้วนะคะอ้าวลูกเสือสำรองเมาคลี
เอาที่ล่าสัตว์
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะน้องเมาคลีสนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยวันนี้ได้มาล่าสัตว์ เอ้ยไม่ใช่ เราไม่ได้มาล่าสัตว์นี่ เราได้มาดูตัวอะไรคะ
ดูช้าง
ดูช้างนะคะ แล้วก็มีอะไรมีชะนี
ชะนีมีง
มีงูด้วยนะคะ
ู
แต่ว่าเราไม่ได้สัมผัสจริงๆ เพราะว่าอะไรเรากลัวงูใช่ไหม
แต่ว่าก็หนูเคยสัมผัสนิดนึงอ่ะก็แบบมันลื่นอ่ะมันลื่นเอาเป็นว่ามันน่ารักดีนะ
เลื่อนเหรอ
ถ้ามันเลื้อยมาตรงหน้าหนูนี่ <laughs> ปล่อยทันทีเลย
แล้วก็ถ้าใครอยากสัมผัสช้างแบบใกล้ชิดแบบที่น้องชิว
ต้องมาที่มองช้างมองช้าง
มาที่ไหนคะ มองช้างคาเฟ่ที่
ที่พัทยาพัทยาพัทยา
นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เรากลับกันแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
Hello Chili. <laughs> Please subscribe. Thank you.